ค้า ประธานหอการค้าจังหวัดสกลนครแล้วก็เป็นเจ้าของร้านจานเปนี่แหละพวกเรามาวันนี้ อันนี้คือ
มา
นี่คือประธานหอการค้าสกลนครตอนนี้
ได้ไหม
คุณเสกสรร
เอ่อประมาณเจ็ดปีครับครับ
ตามเด็กตลอด
ก็ มาช่วงนี้ครับ นะครับอาหารยังยังไม่ได้ทานเนาะ
ยังยังยัง
ก็เลยจะถาม
อาหารอาหารว่าง
อาหารว่างอยู่
มีแต่อาหารว่างอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ปีนี้มีงานมาราธอนไหมคะ
นั่งนั่งคอย
เอ่องานวิ่งสกลรันเนอร์ของปีนี้ จัดเป็นแบบ virtual run ครับไม่ไม่ได้เป็น
เป็นแบบว่าเก็บสถิติเลย
ใช่เก็บเก็บเวลาเอาครับครับ
พอดีปีที่แล้วเมย์มาปีนี้ยังรอ
อ๋อครับ ก็ก็มีอยู่แต่ว่าจะปรับรูปแบบนิดนึงนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็อาจจะกลับมาใหม่
โอเคค่ะรออยู่นะคะ
ครับ ครับ ก็ไม่ทราบมาจากทางไหนเนาะไม่ได้มา
พระอาจารย์เจียวพามาครับ
มา
เออครับ
มาจากโรงเรียนเสร็จจากโรงเรียนก็มานี่เลย
โรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลครับไปพระอาจารย์เจียวเป็นพาไปมอบของให้เด็กน้อย
อ๋อครับ
แจกของให้เด็กน้อยมีกระเป๋า แล้วก็มีรูปหลวงปู่หนูทาอินทปัญโยเนี่ยแล้วก็ปัจจัยเล็กๆน้อยๆจากคุณ
ผู้เฮง
สมบูรณ์อึ้งอารี
ครับ
เจ้าของบริษัทอึ้งกุ้ยเฮงด้วยหนึ่งหมื่นบาท
อ๋อ ครับ
แล้วก็ คุณลุงพลวิภาก็ร่วม บริจาคให้เด็กๆสีละ หนึ่งพัน บาทเป็นเจ็ดสีมั้งเจ็ดสีสีละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
เจ็ดพันบาท
ก็ทั้งครอบครัว ก็เสร็จจากนั้นก็มานี่แหละ
ครับ
มาถล่มร้านจานเป
อืม
ต่อไปถล่มทลายเด้ออย่าว่าลูกอย่าว่าไอ้ลูกค้าเยอะเกินไปไม่ไหวแล้วบัดทีนี้นะ
ครับ ครับ
ออกไปทั่วโลกเลยนี่
อ๋ออันนี้เป็นเป็น
ที่ไหนจะมาก็ฝากด้วยเด้อ
ครับ
ฝากเข้าไปเลยร้านจานเป
ก็ ที่นี่ก็นะครับจะเห็นก็มี ทัวร์มา ก็ อุดหนุนอยู่ตลอดนะครับก็เป็นแขกจาก เรียกว่ามีทั้งระดับถ้าแบบทัวร์มาเป็นคณะใหญ่ๆเนี่ย ก็ส่วนใหญ่สกลเขาจะไม่นอน เราก็เลยจะได้มาทานอาหารมื้อกลางวันที่นี่ นะครับแต่ก็จะมีบางส่วนก็มานอนบ้างนะครับ เราก็จะมีอาหารที่เขาก็ติดอกติดใจกันก็เป็นอาหารพื้นบ้านของสกลนครเรา นะครับก็ไม่แน่ใจวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าเมนูมีอะไรแต่ว่าป่นปลาทูที่นี่อร่อยมาก
แจ้งมาแล้วครับ ครับ
ป่นปลาทู
เวลาเปิดทำการเวลาอะไรถึงอะไรครับเวลาเปิดทำการนะครับ
อ่าก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับจนถึงสี่ทุ่ม นะครับ
ต่อแปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ก็ ใช่ก็เป็นมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
สามารถสำรองโต๊ะได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าก็โทรศัพท์เข้ามาเลยครับศูนย์ สี่ สอง เก้าเจ็ดสอง
ศูนย์
ศูนย์ สอง ศูนย์
อ๋อ
นะครับ
อีกอีกครั้งอีกครั้ง
อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์โทรศูนย์
อีกครั้งหนึ่งครับ
สี่ สอง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็มีเพจใน
ครับ
Facebook นะครับ
เพจชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าจานเประเบอ
จานเประเบอ
ร้านจานเประเบอ
จานเประเบอนะเป็นเป็นเพจนะ
ครับ ก็เป็นเป็นคำเฮาเนาะ
คำพูไทยพูไทยพูไทยระเบอครับเป็นคำพูไทย
เป็นคำพูไทยเฮา
ไอ้ตชดเก่า
ปั๊มเชลครับปั๊มเชล
อยู่ติดปั๊มเชลเลยเนาะ
อ่าติดกับปั๊มเชลนะครับ
ปั๊มเชลเนาะ
ครับ
ใกล้ๆกับค่ายตชด
ครับตชดเนาะ
ตรงข้ามค่ายค่ายตชด
นะครับใช่ครับ อ่า ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับอาหารเนื้อบนยังคำก็ที่นี่ก็มีนะครับของสกลนครเรานะครับแล้วก็ที่นี่ก็ได้
อ๋อครับ
เอ่อเรียกว่าเป็นร้านไทยซีเล็คของกระทรวงพาณิชย์ นะครับเป็นร้านร้านของจังหวัดนะครับ
อ๋อไทยซีเล็
เอฟซีท่านใดก็ผ่านไปมาก็อย่าลืมนะครับ
รับจัดลงจัดเลี้ยงด้วยเนาะนะครับครบวงจรนะครับ
ครับ ช่วงตอนเย็นก็จะเป็นงานจัดเลี้ยงอย่าง
บรรยากาศร่มรื่นมากครับ
แขกแขกที่สำคัญสำคัญก็มาทานที่นี่ท่านผู้ว่าก็เป็นลูกค้าประจำที่นี่
ครับ อ๋อครับ
เอ่อท่านองคมนตรีนะครับก็มาทานข้าวที่นี่เอ่อรัฐมนตรีก็หลายท่านแล้วครับก็มามาทานกันที่นี่
ครับ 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 ก็
ก็จะรับแขกที่นี่จะรับแขกเยอะ
ก็ถือว่าเป็นร้านดังของจังหวัดนะครับ
ก็ก็เป็นร้านร้านร้านประจำจังหวัดแล้วล่ะครับครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีมาก็ต้อง
ครับครับ ครับผมเป็นร้านดังนะฮะ
<laughs> ใช้ได้ครับ
งั้นก็
เดี๋ยวถ้าอาหารมาเดี๋ยวจะได้ลองทานดูจะได้ลอง
เรียนเชิญ อ่าเดี๋ยวลองมาดูกันฮะเมนูมีอะไรบ้างนะฮะ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากท่านมากครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรออาหารก่อนแล้วค่อยมา enjoy กันอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะฮะ
เดี๋ยวให้ลูกน้องมาถ่ายกับลุงพล ลูกน้องมาถ่ายด้วย ให้เขา
สาม
ไหว้ก่อน
สามสิบช่องเลยคนนั้นทั่วโลกเลย
ครับ
ไปทั่วโลกเลยแต่ละช่องแต่ละช่องก็ได้
กำลังเข้ามา